เตือนภัยใกล้ชุมชนใครที่อยู่ตากเนี่ยระวังเสือโคร่งกันไว้ดีๆนะครับเพราะตอนนี้ยังจับตัวน้องไม่ได้เลยนะเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อชาวบ้านแม่กึงหลวงอำเภอแม่สอดเนี่ยได้เดินทางเข้าไปในป่าตามปกติครับแต่จู่ๆเนี่ยวันนี้ก็ได้เห็นเข้ากับรอยเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่อยู่ตรงริมห้วยปางวัวพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็รีบโทรแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่โดยทันทีด้วยความตกใจเลยครับเพราะลายเท้าแบบนี้ไม่มีทางใช่แมวบ้านอย่างแน่นอนดูยังไงก็คงต้องเป็นสัตว์นักล่าอย่างแมวยักษ์แน่ๆครับพอเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยดูรอยเท้าดูลักษณะต่างๆก็ยืนยันได้ทันทีครับว่านี่แหละคือรอยเท้าของเสือโคร่งโตเต็มวัยแน่ๆครับซึ่งหลังจากวัดขนาดของรอยเท้าแล้วนะครับมีความใหญ่ถึง 19 คูณ 18 เซนติเมตรเลยนะครับใหญ่ชนิดที่ว่าต้องเป็นเสือโตเต็มวัยอย่างแน่นอนครับแถมจุดที่พบเนี่ยก็อยู่ห่างจากแนวอุทยานแห่งชาติแค่ประมาณ 275 เมตรเท่านั้นเองครับถือว่าอยู่ใกล้ชุมชนมากกว่าที่ทุกคนคิดอีกนะครับทำให้ยิ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็อันตรายเสี่ยงมากกว่าเดิมครับทำให้พอเจอเรื่องแบบนี้นะครับทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็ไม่รอช้าเหมือนกันนะครับรีบประกาศเตือนชาวบ้านครับผ่านทางเสียงตามสายแล้วก็ช่องทางสื่อสารของชุมชนครับบอกให้ชาวบ้านได้ทราบแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ป่าในช่วงนี้ไปก่อนครับส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ไม่รีรอชักช้านะครับได้เพิ่มมาตรการแบบเต็มที่เลยทั้งติดตั้งกล้องดักถ่ายตามจุดเสี่ยงต่างๆทั้งลาดตระเวนเข้มข้นขึ้นเพื่อคอยดูว่าเสือนี่อยู่ตรงไหนเคลื่อนตัวไปทิศทางไหนและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าคนในพื้นที่จะปลอดภัยมากที่สุดครับถึงแม้ว่าการพบเสือเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับแต่ถ้าพูดในมุมของการอนุรักษ์เนี่ยนี่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าป่าแถบนี้ยังอุดมสมบูรณ์มากๆเสือถึงอยู่ได้นั่นเองครับเพราะไม่ใช่ว่าทุกป่าในไทยเนี่ยจะพบเจอเสือโคร่งแบบนี้นะเนื่องจากปัจจุบันครับเสือโคร่งเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่หายากและเหลือน้อยในธรรมชาติมากๆแล้วครับแล้วเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามีเสืออยู่แถวนี้มาบอกวิธีสังเกตแบบคร่าวๆให้ฟังกันครับเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับรอยเท้าเสือจะเป็นตามภาพเลยนะและไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมบางภาพเนี่ยถึงไม่มีรอยเล็บเท้าเพราะเสือเนี่ยสามารถซ่อนเล็บได้นั่นเอง2ครับซากสัตว์ที่โดนล่าครับซึ่งส่วนมากเนี่ยเสือจะทำการล่าแล้วไปอยู่ตามหลังพุ่มไม้ด้วยนะครับ3เนี่ยเสียงคำรามไม่ใช่โค้งปี๊บแน่ๆครับจะมีความต่ำแล้วก็หนักมากๆน่ากลัวน่าเกรงขามครับ4เนี่ยรอยขีดข่วนตามต้นไม้ครับนอกจากเสือนะครับจะลับเล็บเหมือนแมวแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์การบอกอาณาเขตได้อีกด้วยครับและ5สุดท้ายครับกลิ่นฉี่ที่จะมีความฉุนและแรงกว่าแมวบ้านเอามากๆตามแบบของกลิ่นสัตว์กินเนื้อประมาณนั้นเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครเจอ1ในข้อ5นี้เนี่ยก็รีบเตรียมวิ่งกลับบ้านได้เลยนะครับถ้าเป็นไปได้ที่สุดก็อย่าเข้าป่าก็จะดีที่สุดครับและนี่เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ทั้งน่ากังวลใจ แต่ก็เป็นความหวังเล็กๆของผืนป่าไทยด้วยเช่นกันนอกจากบอกให้คนระวังเสือแล้วนะครับสิ่งที่น่าห่วงไม่แพ้กันก็คือตัวเสือนี่แหละครับหยุดการล่าเพราะถึงเสือจะน่ากลัวยังไงสัตว์ที่อันตรายที่สุดก็คือมนุษย์อย่างเรานั่นเอง
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย